ดี๋ยว
เขาเรียกว่ารถไฟต้องชนกันสักวันหนึ่ง มาแล้วมาแล้วพี่เบนซ์ ตื้อ น้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะ แป๊บนึงนะ กำลังระแวงกลัวเขามา วันนั้นเขาลองกินนะเขากินไป2ถ้วยอะตัวเองเขาไม่ได้ลองแล้วเขากินจริงๆ แต่กินเล่นๆนะกิน2ถ้วยเลย พี่เบนรอหนูแป๊บนึง
ยกขึ้นมาได้ โอเค ยกขึ้นมาได้เลยกระปุกอะกระปุกน้อยอะยกขึ้น
เดี๋ยวดิอาจจะยืดยาดนิดนึง
ยกสูงอีก ดูดิสวยปะ สวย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 
สวยๆมีการสวยๆประมาณอ่ะ
เอ้าหาย
มาให้เบนมาถังหนู
เอามาสองลูกแล้วน่ะ
ได้
ขอบคุณนะครับ
เอาใส่2ลูกเลยขอบคุณนะคะ เนี่ยถังหนูก็โล่งโจ้งเลยพี่เบน เลยนะครับ
วันนี้เอาเป็นแบบ แยกน้ำแต่ว่าใส่มุกไปเลยได้ไหม
ได้แยก
ใส่มุกไปในแก้ว
โอ้น้ำแข็งมันจะละลายนะ
ไม่เป็นไรเขาสั่งมา
ได้
มันจะเป็นน้ำ อะไร
เขาจะกินแบบนี้เจือจางครับป่ะ
ลูกไว้ใส่
แต่มุก